เอ้าชิงเหรียญแล้วเหรอ เอาดิลงไปก่อนจะได้ไม่สั่น มาดูตะกร้อเดี่ยวกันบ้างครับ เหลี่ยมนี้นะครับ เทงต่อเหลี่ยมให้ครับเสิร์ฟซ้ายครับ แจ้อ้วนนะครับเสิร์ฟฝั่งที่ถนัดครับแปข้ามฟรีครับ โอ้ออกตัวไปเร็วมากครับตอนนี้3-0ครับ ไล่เส้นไปอีกครับเพลงวอร์มถึงหรือเปล่าครับ เอาแล้วครับล็อกไว้ได้ครับแต้มที่3 0-3ครับเสิร์ฟซ้ายโอ้โห เอาแจ้หลุดได้ยังไงครับลูกนี้ยัดตัวครับ แต้มแรกมาครับเพลงลาดกระบังครับ1-3โอ้โหไปไหนครับ โอ้โหเสิร์ฟออกข้างครับ เสิร์ฟโดนกองเชียร์เลยครับ3-1ครับ โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้เพลงยังทันอยู่ครับ ตีหัวมาข้างหลังครับ เอาละครับ ต้องดูยาวๆครับดูกันยาวๆครับ ตอนนี้ยังไม่มีเหงื่อครับทั้งคู่ครับ1-3ครับไม่ข้ามอีกแล้วครับเพลง3-1ครับไหลหน้าซ้ายไปครับเพลงแตกครับลูกนี้ เอาแล้วครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้โหถือว่าต่อเหลี่ยมเยอะนะครับ เพราะว่าแจ้อ้วนไม่ธรรมดานะครับลูกเสิร์ฟครับ4-1ครับไล่เส้นอีกแล้วครับเซ็งอยู่ไหมลูกที่2เป็นยังไง ตีหัวเอาครับล็อกไว้ได้ครับ เหลี่ยมนี้พี่เพลงเสิร์ฟซ้ายครับ เสิร์ฟซ้ายข้ามฟรีครับส่วน แจ้อ้วนก็เสิร์ฟฝั่งซ้ายอยู่แล้วครับแต้มที่ถนัดครับ ไม่ข้ามอีกแล้วครับเพลงครับ เกมเสิร์ฟครับ เพลงพยายามจะวัดเกมเสิร์ฟนะครับเพราะว่าเสิร์ฟซ้ายนี่ครับ ถ้าเสิร์ฟมาธรรมดาก็ ไม่ผ่านแจ้อ้วนครับนี่แจ้อ้วนก็วัดเหมือนกันครับแล้ววัดได้ดีด้วยครับ โอ้โหเสิร์ฟหายเสิร์ฟหายเหมือนกันครับสำหรับแจ้อ้วนครับเลาะเส้นซ้ายได้ดีครับ5-1ครับ ไล่อีกแล้วครับเพลง อยู่ไหม เอ้าโอ้โห เนี่ยครับเดี๋ยวกลับมาดูเกมเสิร์ฟของเพลงนะครับ มันจะยากครับตรงนี้นะครับเสิร์ฟไม่ได้ก็ไม่ได้แต้มครับ จะล็อกอย่างเดียวมาเป็นเกมเสิร์ฟง่ายมันก็ไม่ได้แต้มครับ เอาครับแจ้อ้วนทำไงครับต้องแก้ไขลูกนี้ นี่ครับเอ้าเพลงหลุดครับไม่ได้แต้มครับ ถือว่ากล้าต่อมากครับเหลี่ยมนี้ครับเสิร์ฟซ้ายครับ บอกว่าเห็นแจ้อ้วน ร่างกายอย่างนี้ครับแต่คล่องตัวนะครับนี่ครับอู้ครับมิดทุกลูกครับเพลงมาไหมครับ ตีหัวครับง่ายๆครับแจ้อ้วน เอาครับทันไหมครับ ออกหลังครับวิ่งไม่ทันครับ1-5ครับ เสิร์ฟมาครับ แจ้อ้วนมุดเอาหัว มองก่อนครับโอ้โห เพลงไม่ขยับครับแจ้อ้วนมงเข้าตัวเลยครับ5-1ครับ เพลง ตีหัวหยอดครับไม่ข้าม เอาครับเป็นอย่างนี้ครับจะไล่ทันหรือเปล่าครับ รูปเกมออกมาแบบนี้ครับเกมเสิร์ฟครับ6-1ครับแล้วก็เกม13ไล่เส้นอีกแล้วครับโอ้โห เพลงลากเข้ามาครับเขียวครับ1-6ครับเพลงเสิร์ฟซ้ายไล่เส้นมาครับไม่ผ่านแจ้นะครับ โอ้ ตะกร้อฟาวครับ กรรมการขานฟาวนะครับ ขยับแต้มนะครับเพลง แต่ขายพี่สิงโตด้วยนะครับ บอกว่าเพลงชนะ 100% ครับ ต้องดูกันยาวๆครับ เพลงแตะหยอดครับ เอาแล้วขยับมาครับ2แต้มติดครับ3-6ครับ ลูกนี้ครับแจ้ไม่ทันครับเอาแล้วครับลูกเสิร์ฟเริ่มมาแล้วครับ3แต้มติดครับสำหรับเพลงลาดกระบัง4-6ครับห่าง2แต้ม ไล่มาที่เดิมครับแจ้ ลูก2ครับ ตีหัวโอ้โห รู้จักพี่ก้อง11ไม่เกมไหมครับเจ้าโด่งนะครับ มีมาซุ่มดูนะครับ6-4ครับ เพลงลากเข้ามาครับ โอ้โหเขียวลูกนี้ครับ
ปวดขี้เหรอไปขี้ดิ
สำหรับพี่ก้องครับเป็นมวยนักสู้นะครับบูล้างผลาญนะครับ แต่ส่วนมากจะหมดไปกับผู้หญิงนะครับสำหรับพี่ก้องนะครับ6-4ครับเกมเสิร์ฟของแจ้อ้วน ตัดไปทางไหนครับ ไล่เส้นขวาบ้างครับเพลงไม่หลุดครับลูกนี้ เขียวโอ้โหแตะหยอดแตะออกครับ มา โอ้แจ้อ้วนออกนำเป็น7-4ครับเปลี่ยนฝั่งครับเกม13ครับคู่นี้7-4ครับเกมเสิร์ฟของแจ้อ้วนเอาหน้านี้บ้างครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟครับ ระแวงเส้นซ้ายครับเจอตัดหน้าขวาครับลูกนี้สวยงามครับทำได้ดีครับ เสิร์ฟมาครับเพลงไปกรรมการแล้วครับ ป๋า เอาให้ผมจานมีเนื้อไหม เอาแบบนี้ครับ9-4ครับเพลงโอ้โห ออกครับได้แต่ยืนดูครับ เอาครับลูกเสิร์ฟจะทำงานไหมครับปลายเกมแล้วครับ4-9ไปหลังคอร์ดแจ้ 5-9ครับเพลงไล่ขวาไล่ซ้ายแจ้ โอ้ข้างที่ถนัดนะครับไม่ทันครับแจ้ครับ โอ้โหเสิร์ฟแบบมุดไม่ต้องให้ใช้หัวเลยครับ เอาไปอีกครับ ไปหลังอีกแล้วครับแก้ไขมา โอ้โหเบรกทันด้วยครับ ดูกันยาวๆครับ ตอนนี้ครับทีมงานบาเว่นะครับ เห็นวอร์มอยู่ครับน่าจะมีอีกเหลี่ยมหนึ่งครับ9-6โอ้โหหลอกนิดนึงครับเพลงหลงครับ โอ้โหหลอกจะไปขวาครับ ไล่เส้นซ้ายมาครับ นี่นะครับลูกเสิร์ฟไม่ธรรมดาครับผมบอกว่าเหลี่ยมนี้เพลงถึงกล้าต่อมากครับเสิร์ฟซ้ายครับ10-6ครับ แทงหน้าซ้ายอีกแล้วครับเพลงยังอยู่ลากเข้าไปห่างครับแก้ไขโอ้โหแจ้ไปปิดเหลี่ยมซ้ายครับ ไปปิดเหลี่ยมที่ตัวเองถนัดครับ6-10ครับเพลง ไหล่ขวาไปแจ้เลข4ลากเข้ามาห่างหน่อยครับตีหัวโอ้โหไม่ต้องห่วงครับ การันตีได้ครับสำหรับหัวคนนี้ครับ10-6ครับ ไล่ขวามาครับเพลง ลากเข้าไปครับ ตีหัวครับไปคนละทางครับแจ้อ้วน ชนะอยู่เจอโปลัง <laughs> สวัสดีป๋าสำราญด้วยนะครับเข้ามาทักทายพูดคุยครับ เพลงตัดหน้าซ้ายสั่งถนัดครับแจ้อ้วนมีปัญหาตลอดครับ ตีหัวไม่ข้ามครับเอาแล้วครับปลดล็อกได้ครับสำหรับเพลงครับ ไล่เข้ามาครับยังห่างอยู่3แต้มครับเกม13ส่วนแจ้อ้วนครับเหลืออีก3แต้มเกมครับ7-10ไล่ขวาไปเปิดหัว ลากเข้ามาตีหัวดูคนก่อนเรียบร้อย เอาละครับสำหรับเพจตะกร้อโนเนมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เข้า ทักทาย ตะกร้อไฟเตอร์ด้วยนะครับ ซ้ายเพลง ลากเข้าไปครับ เขียวหนีไปนู่น เอาครับล็อก10แล้วครับแจ้อ้วน เริ่มเหงื่อท่วมตัวแล้วครับ 7-10ไล่ขวาไหมเปิดหัว ทำยังไง ตีหัวหยอดโอ้โห ลูกทำของแกครับผมชอบแกนะครับ มองคนก่อนครับแล้วก็หลอกครับ10-7ครับเกมเสิร์ฟของแจ้อ้วนบ้างครับ ตัดหน้าขวาเพ่งหลุดครับโอ้โห นี่นะครับเพราะว่าลูกนี้นะครับแจ้อ้วนแทงซ้ายได้แรงมากครับเพลงต้องระแวงซ้ายครับ11-7ครับ ตัดหน้าซ้ายแล้วครับเนี่ยครับเอาครับอยู่ไหมครับยังเซอยู่ ตีหัวโอ้ง่ายๆครับ แจ้ไปปิดแต่ฝั่งซ้ายครับฝั่งที่ตัวเองถนัดนะครับ7-11ครับทันไหมครับเพ่งลาดกระบังเจอซ้าย แจ้ โอ้โห มองมัวแต่มองครับ ลูกตกก่อนครับมงไม่ข้ามครับลูกนี้ อยากเห็นโปรฝรั่งลงสนามครับโอ้ยเมื่อคืนเข่าหลุดครับ บวมตุยเลยครับ ที่จริงมีเหลี่ยมนะ3-3ครับไม่รู้จะเตะได้เปล่า ทักทายนพเวศด้วยนะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยครับ8-11ครับ ตัดโอ้โหไม่ข้ามครับโอ้โหเสียเกมเสิร์ฟไปง่ายๆครับสำหรับเพลงลาดกระบังครับ
ให้เมย์ก็ได้นะใครก็ได้เมย์ใครได้หมดเลย ได้หมดได้หมด
เอาละครับต้องล็อกให้อยู่ครับอีก2แต้มเกมครับสำหรับแจ้อ้วนครับ11-8ไล่ขวาเลยครับเพลง ลูก2ห่างครับแก้ไขโอ้โห เอาแล้วครับยังมีบุญอยู่ครับเพลงลาดกระบัง เกือบไม่รอดครับ
แย่เขาตกไปทางนู้นอยู่แล้ว
8-11ครับ ตัดหน้าขวาโอ้โหไปไหนครับ11-8ครับ2แต้มตัดหน้าซ้ายครับเพ่งเซ ลูก2แก้ไข โอ้โหตีพลิกเน็ต โอ้โหดิ้นไปดิ้นมาแต่ล็อกได้ไม่ได้ครับลูกนี้8-11ครับ ตัดหน้าซ้ายแจ้ ยังอยู่ โอ้โห สะบัดมาหลังครับลูกนี้ โอ้ถ้ายื้อไว้อย่างนี้นี่ สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับเพลงนะครับ แต้มตามอยู่3แต้มแล้วก็เสริมไม่กินนะครับ ตัดหน้าซ้าย เพลงเขียวหนีไปครับ เล่นเพลงให้แน่ สถานการณ์เป็นรองนะครับสำหรับเพลงลาดกระบังครับแต้มตามอยู่3แต้มครับ8-11ครับ เอาครับเสครับด้านซ้าย ต้องดูลูกแก้ครับวัดมาเลยครับอ๋อเกี่ยวได้แต้มไม่แต้ม โอ้โหรู้ทางเกี่ยวได้ดูหัวแจ้บ้างครับ ดูโอ้ยหลังเท้าทันไหมหลังเท้าไม่ทัน โอ้โห นี่แหละครับเหลี่ยมที่แจ้พยายามจะไปปิดซ้ายนะครับโอ้โหเอาจนได้ครับลูกนี้ครับ ล็อกแต้มไม่ได้ครับโอ้โหเพลงครับไม่ได้แต้มครับลูกนี้ ถือว่าน่าเสียดายมากๆครับ ไม่ขึ้นครับปลดล็อกไม่ได้ครับยังอยู่ที่8ครับ สิแพ้อยู่แล้ว มันลูกเสิร์ฟไม่กินนะ สถานการณ์ก็ลำบากนะถ้าเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าแต้มเบียดเท่ากันอยู่เนี่ยมันยังมีโอกาสไงแต่ตอนนี้ตามอยู่นะครับตามอยู่แล้วเสิร์ฟไม่กินนะครับ เป็นงานยากเลยครับ เพราะถ้าพลาด2ลูกนี่เกมเลยครับเสิร์ฟดีนะครับสำหรับแจ้อ้วนนะครับ ไปครับตัดหน้าขวาเพลงยังอยู่ครับ โอ้โห เนี่ยกลัวลูกตัดหน้าขวาครับเพลงครับพลแวงขวา แจ้ไล่เส้นซ้ายครับโอ้โหแตกไปหลายลูกครับสำหรับเพลงครับ ส่วนแจ้เขาจะมีจุดอ่อนอยู่ด้านซ้ายด้านที่เต็งถนัดครับนี่ครับ เอาครับเสนิดนึงครับ ตีหัว โอ้โหครับเด็ดขาดมากครับลูกนี้ เอากองเชียร์ครับโอ้โหเด็กครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพจตะกร้อโนเนมนะครับแล้วก็ช่องตะกร้อ YouTube นะครับ ของชิดบุพานครับ ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ภาคพร้อมกันนะครับโดยแอดมินหลังเมกานะครับ แจเสิร์ฟออกนะครับเป็นเกมเสิร์ฟของเพลงบ้างครับ เสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟง่ายๆครับ แจ้ โอ้โหเอ้า อ๋อรถไปรถมา โอ้ยติดเข่าเอ้าเพลงได้แต้มไหม โอ้โหไปปิดฝั่งถนัดอีกแล้วครับแจ้ครับ โอ้โหไปรออยู่ข้างซ้ายอีกแล้วครับแจ้ครับ โอ้โห ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ของพี่ชยาด้วยนะครับ โอ้โหกว่าจะได้แต้มครับสำหรับเพลงครับ ออกตัวนำไป3-0ครับสำหรับแจ้อ้วนไปเร็วมากครับโอ้โห ไหล่ซ้ายเนี่ยครับฝั่งที่ถนัดครับ ฝั่งขวาขาที่ถนัดนะครับฝั่งซ้ายครับโอ้โหแต่มีปัญหาตลอดครับ ถ้าเสิร์ฟฝั่งขวานี่ครับแกจะเอาหัวมุดเปิดนะครับ โอ้โหไล่มาครับ10-11ครับตอนนี้ ปัจจัยชื้นขึ้นมาบ้างครับทีมงานประเวศครับ10-11ครับ ขวาครับโอ้โหกระโดดรับ ตีโอ้โหแต่เสิร์ฟขวาไม่ได้กินครับ11-10ครับอยู่11นานแล้วครับสำหรับแจ้อ้วนครับ อัดขวามาครับโอ้โหไม่ออกด้วยครับเพลง ลำเลียงไปครับ โอ้โหมาดอขวาบ้างครับ เอ้า เฮ้ยครึ่งรอบเลยเพลง โอ้โหแจ้อ้วนครึ่งรอบครับ ล็อกแต้มไม่ได้ โอ้โห ไม่เคยเห็นก็ต้องเห็นครับ โอ้โหเหลือแต่ลูกเสิร์ฟแล้วครับสำหรับเพลงครับตอนนี้ครับ เสียงดังชัดเจนไหมครับเสียงปกติไหมครับสาครครับเม้นบอกหน่อยครับ 10-11ครับ ซ้ายเปิดหัวแล้วครับลูกถึงหัวเปิดหัวแน่นอน ตีโอ้โหไม่ยอมใช้ซ้ายครับเพลง ถ้าเสิร์ฟลึกแกจะเอาหัวนะครับ โอ้โหอยู่11นานมากครับสำหรับแจ้อ้วนครับ11-10ครับห่างแต้มเดียว เสิร์ฟหยอดครับธรรมดาครับ เอาละล็อกไว้ได้ครับ เสียงเริ่มแหบแล้วครับ สะดุดอะไรเอ่ย ซีโร่ พอดีใช้สัญญาณบลูทูธนะครับเสียง 10-11 ตัดหน้าซ้ายหน้าที่ถนัดแจ้อ้วนไปไหนยังเข้ามาได้ ตีหัวอ้าวเพลงจับใหม่ลูกสองบ้องลูกสองโอ้ยถือว่าดี โอ้โห ตีเสมอสำเร็จครับเพลงลาดกระบังครับ เอาครับชูมือหลาแล้วครับเจ้าเพลงครับ โอ้โหซ้ายมีปัญหาครับแจ้อ้วนครับ ภาพสะดุดที่ผมไม่สะดุดนะซีโร่ ใครสะดุดบ้างครับพิมพ์บอกหน่อยครับ ผมไลฟ์อยู่ปกตินะครับไม่มีสะดุดนะ มี FC ท่านไหนสะดุดบ้างครับ พิมพ์บอกซีโร่นิดนึงครับ ภาพชัดเจนครับคุณอนันต์ครับขอบคุณมากครับ น่าจะเป็นของซีโร่แล้วล่ะครับ11เท่ากันครับ เกม13นะครับคู่นี้ครับ ถ้าฟังไม่ผิดนะครับ ชัดเจนดีครับขอบคุณครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับเพลงครับ แจ้อ้วนนะครับอยู่ที่11นานมากครับ บอสะดุด ป่าสำราญนะครับขอบคุณมากครับ เอาละเปลี่ยนเสิร์ฟของแจ้อ้วนบ้างครับ โอ้เสิร์ฟมาง่ายแล้วครับ เพลงเขียวเอาแล้วครับล็อกไปได้ครับ 11เท่ากันครับ โอ้โหเสิร์ฟง่ายแล้วครับเพลงแจ้อ้วน ตีหัว เอาแล้วครับ ต่างคนต่างไม่วัดนะครับ กล้องสะดุดคือยังไงครับกล้องสะดุด สวัสดีครับโปลังทักทายสอนรามด้วยนะครับ ทีมงานประเวศก็ ชนะไปนะครับ เหลี่ยมเต๋าครับ ตัดหน้าขวาเพ่ง ทำยังไงครับ ตีหัวโอ้โห อะไรเนี่ย แจ้อ้วนเป็นแต้ม โอ้โหมงง่ายๆไปหรือเปล่าครับ ไม่มองคนก่อนครับมงครับโอ้โห แจ้อ้วนครับมาตัวก็ไม่ใช่น้อยๆครับไปยืนรออยู่กับเพลงลาดกระบังมองไม่เห็นครับ ลูกเสิร์ฟต้องมีรหัสครับถึงจะรับยากใช่ครับ ไม่เสิร์ฟวัดนะครับสำหรับเพลงครับเสียแต้มมาเลยครับ12-11ครับแจ้อ้วนปิดแมตช์เลยไหมครับตัดหน้าซ้ายเพลง ดูลูกสองไปไหนเพลงโอ้โหเกมครับ โอ้โหตามมาส่งเฉยๆครับเพลงลาดกระบังครับน่าเสียดายครับโอ้โห อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห ไปเสิร์ฟตรงหัวแจ้อ้วนครับเสียแต้มไปเลยครับสุดท้ายมาพลิกแพ้ครับเพลงลาดกระบังครับ ถือว่าสนุกครับคู่นี้ครับ13-11ครับ จบคลิปครับขอตัดคลิปแค่นี้ก่อนครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาทักทายพูดคุยนะครับ